สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ เซตเตอร์ประกอบไปด้วย พรพรรณ เกิดปราชญ์ สิริมา มานกิจ นุศรา ต้อมคำ ตัวรับอิสระ ปิยนุช แป้นน้อย จิดาภา นาหัวหนอง บอลเร็วประกอบไปด้วย จรัสพร บรรดาศักดิ์ ทัดดาว นึกแจ้ง วิมลรัตน์ ธนพันธ์ หัตถยา บำรุงสุข หัวเสา ชัชชุอร โมกศรี วิภาวี ศรีทอง ศศิภาพร จันทวิสูตร อัจฉราพร คงยศ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ธนัญชา สุขสด